OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์9โมงเช้าทางสยามธุรกิจชาแนลครับ รายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิด และก็ธุรกิจทุกประเภทนะครับ ผมเก่งไกรวิทย์ครับ คุณกิ๊กซี่ครับ เปิดรายการมีข้อคิดทางธุรกิจมาฝากครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่นำไปปรับใช้กับธุรกิจของทุกท่านนะคะ 3 เรื่องที่น่าเสียใจในชีวิตคือ พบครูดีแล้วไม่เรียน พบเพื่อนดีแล้วไม่คบ พบโอกาสแล้วไม่คว้าเอาไว้จากพระมหาสมปองค่ะ
การทำธุรกิจก็เช่นกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับธุรกิจข้างๆนะครับ เป็น CEO สาวสวย สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
เชิญแนะนำตัว
ะ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาธนิสาวิระศักดิ์ศรีนะคะ เจ้าของแบรนด์RavipaJewelryค่ะ ตอน
คอนเซปต์ของสินค้าของคุณที่โดดเด่นคือ
ค่ะ คือจิวเวลรี่ทุกชนิดของเรานะคะ ทุกแบบเลยก็คือจะเป็นจิวเวลรี่ที่มีความหมายอะค่ะ เน้นสไตล์เรียบหรูแล้วก็ดูดีใส่ง่ายในทุกๆวันค่ะ
ค่ะ
จิวเวลรี่ที่มีความหมายนะครับ คือนอกจากใส่เพื่อความสวยงามแล้วนะครับ ยังมีความหมายดีๆให้กับผู้ที่สวมใส่ด้วยนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนนะครับ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร OTOP สายโบท็อป5ดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานคร น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน 2 Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจรเอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร thaiherbit.com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า ร้านตำหลายเมเจอร์ปิ่นเกล้าขายแฟรนไชส์พร้อมสูตรครับ ร้านชามโตก๋วยจับยวนต้นตำรับแท้กว่า 80 ปีสูตรเวียดนามจากอุบลนะครับขายแฟรนไชส์แผงสายอากาศทีวีดิจิตอล HD คมชัดสูงนะครับ OP Letter กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกภาพสวยตามสั่งงานหนังทำมือติดต่อโฆษณาเข้ามาได้นะครับเอาละฮะเชิญเต็มที่เลยครับแนะนำธุรกิจเลยครับ
ค่ะ ก็คือRavipaJewelryนะคะ เป็นเครื่องประดับที่เหมือนเมื่อกี้คุณเก่งพูด เป็นเครื่องประดับที่มีความหมาย เพราะว่านอกจากใส่เองแล้วสวยงามแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ยังสามารถซื้อให้เป็นของขวัญได้นะคะ นอกจากให้กับคนรักหรือแฟนสามารถให้กับพ่อคุณแม่หรือว่าให้เป็นเพื่อนใส่ด้วยกันก็ได้ค่ะ
เราไปดูนะฮะจิวเวลรี่เครื่องประดับที่มีความหมายของคุณธนิสาวีระศักดิ์ศรีชื่อเล่นว่าคุณสานะครับ นี่คือ Facebook นะฮะเชิญอธิบายเลยฮะมีคนเข้ามากดไลค์แฟนเพจชิ้นงานจิวเวลรี่ของเธอถึง 27,442 ท่านณขณะนี้นะครับ เปิดมานานยังครับ
ค่ะจริงๆแล้วรวิภาจิวเวลรี่ก็เปิดได้ประมาณปีเศษๆแล้วอะค่ะ แล้วก็
ก็ถือว่าเร็วมากนะครับเติบโตเร็วมาก
ใช่ค่ะ
เล่าถึง inspiration แรงบันดาลใจเลยทำไมเลือกธุรกิจนี้ครับ
ค่ะก็เริ่มต้นด้วยที่พี่สาวของสายเองก็คือชื่อเจ้าของแบรนด์เลยค่ะลวิภาก็คือเป็นดีไซเนอร์จิวเวลรี่นะคะ พี่สาวนี่ก็คือจบมาจากที่ซานฟรานซิสโกเป็นด้าน jewelry making เลยค่ะแล้วก็สาก็เห็นว่าเขาชอบทำจิวเวลรี่ออกแบบแล้วก็มีชาวต่างชาติหรือว่าคนในประเทศติดต่อสนใจให้เขาออกแบบจำนวนมากแล้วสาก็เลยเกิดความคิดว่าทำไมเราไม่ทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาสาก็เลยมาช่วยพี่สาวทำแบรนด์ขึ้นมาแล้วก็เป็นลวิภาจิวเวลรี่ถึงทุกวันนี้ค่ะ
คือตัวของคุณสาเนี่ยมีความถนัดถือว่าเป็นจุดแข็งก็คือในเรื่องของการคิดสร้างสรรค์ นะฮะการ connection การวางแผนเรื่องการตลาด ส่วนพี่สาวคุณสาก็คือจุดแข็งก็คือการออกแบบ
ใช่ค่ะ
แหมรวมตัวกันนะฮะพี่น้องนะครับลงตัวมากอธิบายเลยครับ สิ่งที่คุณเตรียมมาหน้านี้คือ
ค่ะ คือจริงๆ แล้วเรามี2ช่องทางนะคะ ก็คือนอกจากทาง Facebook แล้วเราก็ยังมี Instagram อะค่ะ ก็คือเป็นช่องทางที่ทุกๆ คนสามารถจะเข้าไปดูสินค้าของพวกเราแล้วก็คอยอัปเดตได้ เพราะว่าพวกเราจะมี Pop Up Store อยู่ทุกๆ เดือน ลูกค้าก็สามารถจะมาลองของจริงได้ แล้วก็สามารถมาซื้อได้ที่ร้านเหมือนกันค่ะ
ไปดูสินค้ากันนิดนึงนะครับนะสินค้าของเขานะครับน่าสนใจมากนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปที่หน้าแรกให้คุณผู้ชมได้ดูนิดนึงนะฮะ ครับเชิญคุณสาครับ
ค่ะเพราะว่าตัวของรวิภาจิวเวลรี่เองมีรวิภาซึ่งเป็นพี่สาวสาเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมคะ พวกเราจึงถนัดงาน custom made ด้วยค่ะ ก็คือสามารถออกแบบตามความต้องการของลูกค้าได้ อย่างเช่นรถที่เห็นอันนี้
ครับ
เราได้ออกแบบให้กับหัวหินออโตโมบิลคองเคอร์ 2013 ที่จัดขึ้นเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ เป็นรถของในราชวังค่ะที่เราได้นำรายได้ทั้งหมดนะคะ
ครับ
โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทำขึ้นมาแล้วก็ เข้าประมูลในการกุศล และก็นำรายได้ไปมอบให้กับมูลนิธิของในหลวงด้วยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ และอันนี้ก็เป็นผลงานของพวกเราที่ตอนนี้เราได้ออกแบบพิเศษให้กับสยามเซ็นเตอร์ และตอนนี้งานชิ้นนี้นะคะ อยู่ที่ The Wonder Room สยามเซ็นเตอร์ชั้น 3 สามารถเข้าไปชมได้เหมือนกันค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะ เพราะว่าคอลเลกชันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากที่ว่าทุกคนมีแสงสว่างในตัวเอง ก็เหมือนดาวแต่ละดวงมีข้อดีที่แตกต่างกัน แล้วเราก็เลยอยากให้ทุกคนตระหนักถึงว่าทุกคนน่ะมีสิ่งดีในตัวอยากให้จะเปล่งประกายออกมาค่ะ
ครับ อันนี้คือช่องทางโอเคครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นคอลเลกชันของเราก็คือ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็สามารถซื้อให้กันได้เหมือนที่บอกไปในช่วงแรกค่ะ
ครับ
แล้วก็นี้เป็นแหวนตัวเลขแรงบันดาลใจก็เกิดจากที่ว่าทุกตัวเลขมีความหมายที่แตกต่างกัน แล้วทุกคนก็มีเลขโปรดของตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาใส่เลขนำโชคติดตัวก็จะเป็นคุณค่าทางจิตใจของเราด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นงานที่เราชนะรางวัลมานะคะ แล้วก็เราจะไปโชว์ที่งาน Bangkok Gem and Jewelry Fair ที่ใกล้จะถึงนี้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นแหวนที่ขายดีมากของทางร้านเราเรียกว่าเป็น signature ของร้านเราก็ได้ค่ะ ก็คือเป็นแหวน infinity สามารถใส่ได้ด้วยกันนะคะ ก็คือว่ามีทั้งแบบมีเพชรแล้วก็ไม่ติดเพชรอะค่ะ เพื่อที่จะใส่คู่กันได้เป็น couple ring ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบมีเพชรแบบที่บอกไปค่ะ
นี่ก็คือแบรนด์
ใช่ค่ะ
ย้ำความเป็นคอนเซปต์ของรวิภาจิวเวลรี่อีกครั้ง แล้วก็คุณมีกลยุทธ์ในการที่จะทำธุรกิจอย่างไรครับ
ค่ะ ก็คือเหมือนที่บอกนะคะ พวกเราตั้งใจจะนำเสนอแบรนด์จิวเวลรี่ที่มีความหมายอยู่ในทุกชิ้นงาน ไม่ใช่แค่จิวเวลรี่ที่ใส่เพื่อความสวยงามอยู่ทุกๆวัน แต่เป็นจิวเวลรี่ที่ให้คุณค่าทางด้านจิตใจค่ะ แล้วก็ แนวทางในการทำธุรกิจนะคะ คิดว่าจริงๆแล้วตัวสายเองก็เรียนอยู่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีชั้นปีที่ 4 ค่ะ แล้วสายคิดว่าทุกคนสามารถทำธุรกิจได้ แต่ว่าเราต้องทุ่มเทกับมัน แล้วก็ทำงานให้หนักอะค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ
นะครับนั่นก็คือนักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับที่มีแนวคิดที่ดีมากนะครับสามารถพิสูจน์ตัวเองนะฮะแล้วก็สร้างชิ้นงานที่หลายท่านยอมรับในวงการจิวเวลรี่ก็รู้จักคุณแล้ว
ใช่ค่ะ พวกเราเป็นหนึ่งใน
นะครับ
talent ไทยของกรมส่งเสริมการส่งออกแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
โอ้โหภูมิใจมากเลยนะครับท่านโทษนะฮะคุณธนิสาวีระศักดิ์ศรีอายุเท่าไหร่ครับ
21 ปีค่ะ
21 ปียังศึกษาอยู่
ค่ะ
ที่ไหนครับ
คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีชั้นปีที่ 4 ค่ะ
อยู่ที่ไหนฮะ
จุฬาค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแบบนี้เลยนะฮะนักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับแนวคิดครบถ้วนนะฮะแล้วก็กระบวนการของเขาเนี่ยนะครับสามารถ ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในอนาคตด้วยเชิญต่อยอดธุรกิจเลยฮะคุณสาต่อเองไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณกิ๊กซี่เชิญฮะ
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire proudly present Ravipa Jewelry, a unique jewelry from young quality Thai designer. So if you are looking for a valuable, valuable jewelry, why don't you choose Ravipa Jewelry by calling the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP SME.
นะครับแบบนี้เลยนะครับถ้าคุณกำลังมองหาจิวเวลรี่นะครับซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากจิวเวลรี่ที่มีความหมายนะครับเมื่อคุณสวมใส่แล้วจะให้ความหมายที่ดีทั้งความหมายในเรื่องของความรักและก็ความหมายในเรื่องของความเป็นสิริมงคลให้กับคุณนะครับขอบคุณมากครับขอให้คุณขายดีและขายรวยครับขอบคุณครับ
ค่
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้เลยนะฮะ
ะ
OTOPขายดี SME ขายรวยครับ คุณโหน่งชั้น3ครับ
ไม่ยกเป็นแผงเหรอคะ เอาเฉพาะไม่เอากล่องนะ ไม่ยกเอากล่องสี